สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับคลิปนี้นะครับผมเป็นการนำพระ มาเปรียบเทียบนะครับเป็นเปรียบเทียบนะครับผมแล้วก็จะได้ไม่สับสนบางทีก็ยังงงๆนะครับเดี๋ยวท่านจะงงๆนะครับว่า ตกลงมันที่ไหนแน่นะครับผมบางท่านที่เป็น FC อยู่หรือว่าเป็น ท่านที่เข้ามาชมนะครับผมอาจจะงงนะครับผมจะขอเปรียบเทียบพระ ทั้งสององค์นี้นะครับผมโดยองค์ซ้ายมือนะครับผมนะครับเป็นการล้อพิมพ์วัดพลับนะครับผมทั้งสององค์เป็นการล้อพิมพ์ พระกรุวัดพลับทั้งสององค์เลยนะครับผมนะครับโดยองค์ซ้ายมือที่ท่าน ดูอยู่หน้าจอนี้นะครับผมซ้ายมือนะครับองค์นี้นะครับผม เป็นการล้อพิมพ์นะครับ บางท่านจะเรียกว่าไข่จิ้งจกนะครับผมนะครับเป็นการล้อพิมพ์นะครับผม ในพิมพ์ของพระวัดปราสาทบุญยวาสนะครับปี06นะครับซ้ายมือนะครับเป็นของทางวัดปราสาทบุญยวาสนะครับปี06นะครับ ส่วนองค์ขวามือครับนะครับองค์ขวามือนะครับผม เป็นพระ ล้อพิมพ์กรุวัดพับเช่นเดียวกันนะครับแต่เป็นของกรุวัดอัมพวานะครับเป็นกรุวัดอัมพวานะครับผมของท่านพระพุทธโฆษาจารย์ฤทธิ์นะครับ องค์นี้เนี่ยในช่องแบ่งให้เก็บ ตอนนี้ก็ยังลงอยู่นะครับตอนนี้ยังลงอยู่แต่ที่จับมาลงเนี่ยกันสับสนนะครับเพราะว่าองค์นี้เนี่ยสมัยที่ผมซื้อเนี่ยนะครับผมเอามาหรือว่าผมเช่ามานะครับ ผมเอามาเป็นพระกรุวัดอัมพวาโดยมีคำอธิบายหลายๆอย่างและเนื้อหาเขาก็ฟ้องว่าเป็นกรุวัดอัมพวานะครับผมอันนี้ไม่ได้เป็นประเด็นที่จะมา ถกเถียงหรือว่าเกิดการเป็นประเด็นขึ้นมาระหว่างพระทั้งสององค์นะครับผมแต่ว่าเอามาขยายความต้องเรียกว่าเอามาขยายความดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมพลิกให้ดูองค์นี้ก่อน องค์นี้เนี่ย นะครับตอนที่ผมซื้อมาเช่ามาเป็นวัดอัมพวาเนี่ยนะครับองค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อผงอมน้ำมันเป็นเนื้อน้ำมันเลยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมพลิกให้ดูนะใครที่เข้ามาชมบ่อยๆหรือชมทุกคลิปจะทราบดีว่าองค์นี้อยู่ในคลิปนะครับอยู่ในคลิปในปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่นะครับผมยังไม่ได้เอาออกอะไรเลยนะครับผม อธิบายนะครับผมว่าบางท่านอาจจะมองว่าองค์นี้เป็นของวัดปราสาทนะครับ ซึ่งทำให้ผมร้อนตัวผมก็เลยจำเป็นจะต้องเอาพระวัดปราสาทนะครับ คือองค์นี้เอามาให้ดูนะครับเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูเนื้อหาด้วยนะครับผม ทีนี้เอาละถ้าใครคิดว่าองค์นี้ไม่ใช่กู่วัดอัมพวาเป็นวัดปราสาทก็สุดแท้แต่ครับข้อสำคัญคือเป็นพระแท้ใครดูเก๊ผ่านแค่นั้นเองครับนะครับผมซื้อเช่ามาซื้อมาเมื่อสมัย20กว่าปีก่อนนั่นน่ะ เป็นวัดอัมพวา ผมบอกให้ตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวผมมาวัดเทียบเนื้อกันนะครับองค์นี้เป็นเนื้อผงน้ำมัน นะครับเนื้อผงอมน้ำมันนะครับทีนี้ มาเป็นพิมพ์เดียวคล้ายๆกันเลยนะครับกับพระวัดปราสาทนะครับมาดูพระวัดปราสาทครับนะครับซึ่ง ใครพิมพ์พระวัดปราสาทหรือว่าพิมพ์ไข่จิ้งจกล้อพิมพ์วัดพับพิมพ์ว่าไข่จิ้งจกนะครับผม ล้อพิมพ์วัดพับของวัดปราสาท นะครับก็จะปรากฏขึ้นมาให้เห็นทั้งสององค์เลยอาจจะเหมือนกันเกิดเหมือนกันทั้งสององค์เลยแต่มันก็ยังมีแยกเนื้ออยู่นะครับที่มาดูอันนี้ครับ องค์นี้เนี่ยผมซื้อมาเป็นวัดปราสาท นะครับองค์นี้ผมซื้อมาเป็น วัดอัมพวา ใช่ไหมแต่มันใกล้เคียงกันมากใช่ไหมแต่วันห่างกันตรงไหนครับพิมพ์ทรงนิดหน่อยนะครับ พิมพ์ทรงนิดหน่อยองค์นี้องค์วัดอัมพวาเนี่ยมือจะแหลมหน่อยอันนี้มือจะทู่นิดหนึ่งนะครับแล้วก็หูบายสีก็จะต่างกันนิดหนึ่งนะครับผมข้อสำคัญครับเนื้อครับเนื้อนี่ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยเนื้อกู่วัดอัมพวาเนี่ยเก่ากว่าสร้างนานกว่านะครับตั้งแต่ปี5กว่าหรือไงเนี่ยนะครับผม245กว่านะแล้วก็เนื้อเขาอมน้ำมันเป็นน้ำมันนะครับส่วนพระวัดปราสาทส่วนใหญ่จะไม่เจอพระอมน้ำมันหรือเป็นพระเนื้อผงน้ำมันนะครับองค์นี้คือวัดปราสาทนะครับผมปี06นะครับเดี๋ยวให้ดู นะครับ นะครับ แล้วหลังก็มีรอยนิ้วมือด้วยนะครับแล้วก็หลังจะแบนนิดนึงนะครับจะไม่อูม นะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมีรอยนิ้วมือกด นะครับซึ่ง เป็นของทางวัดปราสาทแล้วเนื้อจะแก่ผง แก่ผงนะ เป็นเนื้อแก่ผง มีทั้งผงวัดระฆังบนบางขุนพรหมแหละนะครับผมโอเคนะครับ ส่วนองค์นี้ ที่เอามาลงวันนี้ก็เพราะว่าจะให้เทียบเนื้อเทียบพิมพ์นะครับว่าองค์นี้เนี่ย ผมเอามาเป็นของ วัดกรุวัดอัมพวานะครับผมของท่านพระพุทธโฆษาจารย์ฤทธิ์นะครับผมซึ่งเป็นอาจารย์ของ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเป็นอาจารย์ของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับผมแล้วก็อีกหลายคณาจารย์ที่ไปเรียนรู้เรียนวิชาจากท่านนะครับผมนะครับทีนี้ผมเอามาเทียบเพื่ออะไร เพื่อให้เปรียบเทียบว่าใครก็ตามที่ดูเป็นของวัดปราสาททั้งคู่เลยก็สุดแท้แต่ครับนะครับถ้าท่านคิดเห็นเป็นวัดปราสาทก็จะซื้อเป็นวัดปราสาทก็ได้ไม่เป็นไรนะครับองค์นี้ผมก็ยังคาอยู่นะครับผมใครจะซื้อเป็นวัดปราสาทก็ได้จะซื้อเป็นกู่วัดอัมพวาก็ได้สุดแท้แต่ท่านนะครับผมเพราะว่าผม เรียนให้ทราบอย่างนี้ว่าผมเอามาเป็นวัดอัมพวาแล้วความเป็นของกู่วัดอัมพวามันมีเนื้อหาที่มันฟ้องอยู่ก็คือเป็นเนื้อผงน้ำมันเห็นไหมครับ เนื้อผงน้ำมันแต่ทางวัดปราสาทเนื้อเขาไม่ออกผงน้ำมันเนื้อก็ออกอมผง อาจจะแก่ กล้วยหรือว่าอมน้ำมันนิดเดียวแทบจะไม่มีเลยแทบจะมีน้อยน้ำมันน้อยมากแต่อันเนี้ย ทางกู่วัดอัมพวาส่วนใหญ่แล้วนะครับต้องบอกว่า70%ที่เป็นเนื้อผงน้ำมัน นะครับเขาถึงเรียกว่าพระผงน้ำมันหรือพระกู่ผงน้ำมัน วัดอัมพวาหรือเนื้อผงน้ำมันกลุ่วัดอัมพวานะครับ คลิปนี้เนี่ยที่จะมาพูดแบบนี้เนี่ยพูดเพื่ออะไรครับเพื่อให้ว่า เดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจพลิกไปดูหรือว่ากดเข้าไปดูใน Google ก็ดีใน Wikipedia ก็ดีว่าเฮ้ยจริงๆแล้วองค์เนี่ยที่ทางช่องแบ่งเก็บลงเนี่ยเป็นของวัดปราสาทนะไม่ใช่กูวัดอัมพวาก็สุดแท้แต่เลยครับเพราะว่าผมเอามาเป็นวัดอัมพวาและผมมีข้อมูลให้ดูว่าเนื้อหาเขาเนี่ยนะครับเป็นเนื้อผงอมน้ำมันจึงเป็นของกรุวัดอัมพวา ตามที่ผมเช่ามาซื้อมานะครับผมใครดูเป็นวัดปราสาทก็สุดแท้แต่ก็จะเอาก็เอาได้ไม่เอาก็ไม่เป็นไรก็ผ่านไปแค่นั้นเอง แต่คลิปเนี้ยจำเป็นเอามาเปรียบเทียบเพราะผมมีของวัดปราสาทอยู่ เห็นไหมครับวัดปราสาทกับ ของกูวัดอัมพวาเนื้อหาจะต่างกันเลยโดยสิ้นเชิง มาทีนี้มาส่องดูครับมาส่องดูนะครับ มาส่องดูเนื้อหาของวัดปราสาทก่อน เดี๋ยวขออนุญาตหดลงมาก่อนเนาะ มาดูของวัดปราสาทนะครับเนื้อหาเขาจะไม่อมน้ำมันสักเท่าไหร่นะครับและความเก่า ของวัดปราสาทนะครับจะยังไม่เท่ากับของวัดอัมพวาดูดีนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือของวัดปราสาท นะครับวัดปราสาทบุญยวาสปี06ที่คณาจารย์โห200กว่ารูปนะครับ องค์นี้ผมเปิดให้ 2,000 นะครับ ไม่ลดงดต่อนะครับของวัดปราสาทบุญยวาสองค์นี้ นะครับ เอาไป 2,000 บาทรวมส่ง EMS หรือเคอรี่ให้ด่วนๆนะครับผม ขออนุญาตเช่นเคยๆนะครับผมขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนข้อสำคัญต้องเชื่อมือเชื่อใจในช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมเชื่อมือเชื่อใจพร้อมเช่าพร้อมโอนนะครับผมแคปหน้าจอครับนะครับวัดปราสาทนะ วัดอัมพวาก็อยู่ในอีกคลิปหนึ่งนะครับผมวัดอัมพวาอันนี้ 2,500 เห็นไหมครับเนื้อหาก็จะต่างกันเนื้อหาก็จะอมน้ำมัน จำเป็นมากครับที่ผมจะต้องเอามาเปรียบเทียบนะครับเดี๋ยวจะสับสน จะได้ไม่สับสนเนาะ นะครับองค์นี้จะมีแหว่งข้างหลังหน่อยแต่ว่าโอ้โหเนื้อในแห้งมากแห้งมากๆนะครับแต่แห้งแบบมีน้ำมัน นะครับองค์เนี้ยใครจะดูเป็นว่าปราสาทก็สุดแท้แต่นะครับ ข้อสำคัญ นะครับใครดูเก๊ไม่ต้องเช่าไม่ต้องซื้อนะครับผมเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายทั้งสององค์ไม่ว่ากี่องค์ก็แล้วแต่ละในช่องแบ่งเก็บเนี่ย ผมเรียนหลายครั้งครับว่าผมแทบทุกคลิปอะนะว่าผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูพระผมเก๊ผ่านครับผมพระอย่างนี้ใครดูเก๊ก็ไม่ต้องเล่นครับนะครับบอกได้เลยว่าอย่าเล่นเลย <laughs> เพราะพระมาดูง่ายจริงๆครับ นะครับพระดูง่ายจริงๆ โอเคนะครับผม องค์เนี้ยเอามาเปรียบเทียบนะครับพระกุวัดอัมพวาเนี่ยเอามาเปรียบเทียบเฉยๆนะครับมีอยู่ในคลิปนะครับมีอยู่ในคลิป ในช่องของแบ่งเก็บนะครับผม นะครับโอเคเป็นอันเข้าใจเนาะใครไม่เข้าใจก็ลองกรอกลับนะครับผม เท่ากับว่าเอามาเปรียบเทียบแต่ว่าเสนอองค์นี้นะ 2,000 นะองค์นี้มีในคลิปอยู่แล้วองค์นี้ 2,500 องค์นี้ของวัดปราสาทองค์นี้ของวัดอัมพวา ของกู่วัดอัมพวานะครับผมคลิปนี้จำเป็นต้องเอามาเปรียบเทียบกันสับสนนะครับ กันสับสนครับนะครับ อ่ะเอาได้เอานะจริงๆต้องแยกออกมาปึ้งอันนี้เหลือองค์เดียว นะครับผม โอเคอันนี้ผมแยกมาก่อนเนาะ มาขยายดูองค์นี้ปืด เนี่ยครับองค์นี้แหละครับเป็นของวัดปราสาทบุญยวาสนะครับวัดปราสาทบุญยวาสล้อพิมพ์ที่เขาเรียกกันว่าพิมพ์ไข่จิ้งจกนะครับผม ล้อพิมพ์วัดปราสาทบุญยวาสปี06นะครับ โอเคผมเปรียบเทียบแล้วนะใครฟังไม่ทันกรอกลับนะครับผมนะครับ ใครต้องการแคปหน้าจอเลยนะครับผมส่งมาที่ ID Line หมายเลข 0846786958 ครับย้ำ ID Line หมายเลข 0846786958 เบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนเนาะ และต้องเชื่อมือเชื่อใจในช่องแบ่งกันเก็บเท่านั้นนะครับผมถ้าไม่เชื่อมือไม่เชื่อใจไม่ต้องเช่านะครับผมดูเก๊ดูไม่ดีผ่านครับผ่าน นะครับผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูพระผมเก๊ผ่านครับแค่นั้นแหละครับง่ายๆครับไม่ยากนะครับจะได้ไม่มีปัญหาจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขาย โอเคนะครับผมพระอย่างนี้ดูง่ายครับนะ ดูง่ายสบายตาขึ้นคอสบายใจเลยเห็นไหมหลังมีรอยนิ้วมือด้วย โอเคนะครับผม องค์นี้คือพระวัดปราสาทบุญยวาสนะ ส่วนองค์นี้นะครับผมใครจะดูเป็นวัดปราสาทนะครับเหมือนกันหรือว่าจะดูเป็น ตอนนี้ผมเอามาเป็นวัดอัมพวาก็สุดแท้แต่มีอยู่ในคลิปนะครับผมนะครับลองพิมพ์คำว่าแบ่งกันเก็บนะครับใน YouTube นะครับผมนะครับ แต่ละรายการก็จะปรากฏขึ้นมาท่านก็จะเห็นองค์ของกู่วัดอัมพวาด้วย โอเคนะครับผมคลิปนี้เอามานั่งเคลียร์เอามาเคลียร์ ให้ดูว่าในแม่พิมพ์คล้ายๆกันนะครับแต่ออก2วัดออกคนละวัด นะครับแต่ใครคิดว่าเป็นวัดเดียวกันเอาได้ไหมเอาได้เอาไม่ได้ก็ผ่านแค่นั้นเองไม่ยากครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้เท่านี้ก่อนเนาะสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ 0846786958 ต้องการปุ๊บด่วนๆเลยเดี๋ยวหาย สวัสดีครับ